จู้มาจากประเทศใด
Sorry?
มาจากประเทศใด Where you come from?
Oh, Holland, Holland, Netherlands,
เนเธอร์แลนด์
Netherlands, Netherlands, yeah.
เนเธอร์แลนด์
Yeah.
เนเธอร์แลนด์ สิไปไสหั่นสิไปไส
Oh,
เจ้าสิไปไส
where I go to?
Go.
Go to Bantumon, Bantumon,
อะไรนะ
Bantumon.
โอ้โหเรียง
Bansaat, you know?
บ้านสะอาด
Yeah.
สิไปบ้านสะอาด
Bansiat, Bantumon.
บ้านทุ่งมนโอ้
Go to hotel.
บ้านสะอาดบ้านทุ่งมนโพไซ
Yeah.
อืมโอ้ยบ้านข่อยตัวนั้น
Mm.
โพไซบ้านข่อยตัวนั้น
What?
ดาลิงอยู่บ้านสะอาด ดาลิงอยู่บ้านทุ่งมน
Yeah.
เมีย
<clears throat>
เลยสิมารับไหม
ไทยเอิ้นเมีย
Bantumon, yeah.
บ้านข่อยเอิ้นเมียบ้านเจ้าเอิ้นดาลิง
Two children.
เมียสองคน
Boy, boy, girl.
บ่เอา
Boy, girl.
เมียสองคน
No. Boy, girl. Yeah.
ลูก
Go.
ลูกสองคนว่ามันมีเมียสองคนคือเก่งแท้ว่าข่อยยกให้เป็นอาจารย์
เลยมารับแม่ถามรถเมารถบ่ไหม
Yeah. Okay.
ไปรถหยังค่ารถค่า
That guy, yeah.
เจ้าไปรถโดยสาร
He come.
โอ้
อ๋อมารับ
Come to me.
Speak เป็นภาษาอังกฤษว่าหยังโท
Yeah.
อังกฤษ
Phone, stay here. Then it come.
<laughs> ว่าอยู่นำกันม่วนปานหยังนี่เฮาบ่ต้องเมียดอกอยู่นี่ล่ะขายกาแฟซอยกัน ขายกาแฟซอยกันอยู่นี่ล่ะบ่ต้องเมียดอก
ลองว่าใครมาจากม่วงหนูเคยลองถามคุยกันว่ากันนะ
เขามารับจักโมง ดาริงเจ้าสิมารับจักโมง
What? What?
ดาริงเจ้ามารับจักโมงตอนนี้ 6:14
Yeah.
ในหันก็บอกว่าไปอยู่ไปบอกแฟน
ก็แปลให้แน่ครับ
คันเขียวได้ว่า
เรามาแต่เนเธอร์แลนด์มา ถามเป็นตั้งแต่ว่าเรามาแต่บ้านใด เรามากินกาแฟนำอยู่ บขส. Roi Et <laughs> เรามีลูกสองคนนั่นเราว่า ครับ
Okay.
ครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ขอบคุณ
Bye bye.
ครับขอบคุณครับ
Yeah. Bye bye.
ครับ เจียบตายไปลี้ว่าท่าน เรามาก่อน ฝรั่งเนเธอร์แลนด์ ฝรั่งเนเธอร์แลนด์มานั่งร้านครับ ครับ สวัสดีครับ 48 คน 2 ไลค์ คุณทิซาสวัสดีครับ ช่วงเช้า 6 โมงเช้า บขส. Roi Et ผู้โดยสารเมียเบิดล่ะ ยังอยู่ผู้เดียว เรารอพี่น้องมารับ พู้นย้ายหม้องนั่งล่ะ ฝรั่งเนเธอร์แลนด์ข้อย ส่วนอยู่ขายกาแฟนำเลาก็บ่อยู่ ข้อยสิเรียนภาษาอังกฤษนำเลา เรามาหาเมียแล้วกับลูกเราครับ รอท่าเมียมารับ ครับ ขอบคุณครับ พร ขอบคุณพรอันประเสริฐครับ ขอให้เป็นคือว่าครับ พุ่นน่ะอีกจัก 8 โมง 9 โมงยังสิมีลูกค้าอีกรอบหนึ่งครับ เขาเจ้าสิมาขึ้นรถทัวร์ลงกรุงเทพ ตอนนี้ลูกค้ากลับ มาจากกรุงเทพ ญาติพี่น้อง มารับเมียบ้านเมียซองหมดแล้ว เลยเหลือแต่เก้าอี้ ช่วงนั้นบ่ได้ไลฟ์ หาหม้องจัดร้านใหม่ หาหม้องตั้งโทรศัพท์บ่ได้ นั่นนี่ป้า
แม่หยัง
ติดต่อไปส่งพ่อใหญ่นั่นโอ้นั่นเมียเรามาแล้ว
นี่เรามา
เรามากินกาแฟนำว่าหั่น
ฝรั่ง
แม่น
บอกว่าเป็นหรอก แล้วเลยฝรั่ง
<laughs> เราเว้าไทยแทบสิบ่ได้เลยว่าหั่นคุยกับเรา
เดี๋ยวไม่เราบอกฝรั่ง
โอ้เราคุยกับเขาได้ติ
โอ้ยไม่เราบอกเป็น
อืม
ติดต่อพวกในคิวเนี่ยว่าตรงภาษาต้องอื่นยังไม่ ผมมาหายังไม่เป็นคนซื้อให้เราบอกเป็นนี่
<laughs>
เราเก่งด้านวิชาเนี่ยก็รู้เรื่องพอ ก็ได้หมดหรอก แต่บ่เก่งแต่ว่าเราได้หมด
ครับ
ซื้อได้
คนแปลภาษาคนเป็น
แต่ภาษาคนเก่งเราได้พอ
บางคำมันบ่รู้เรื่อง
แต่มันบ่ชุดแต่ว่าเราได้
เฮาเข้าสามารถเข้าใจกันได้สามารถ
เราซื้อได้เราซื้อได้หมดไปใส่
เข้าใจกันได้แปลได้
ไปใส่แกได้หมด ซื้อได้
สื่อสารกันรู้เรื่องก็เอาแล้ว
อ๋อแค่นั้นล่ะเขาบ่แม่น
บ่หาแต่
ภาษาบ้านพ่อบ้านแม่เขาเนาะ
บ่หาแต่ไปถือหลักวิชาการ
แม่น
เอาแค่มันสื่อสารกันรู้เรื่อง
อันนี้เราซื้อได้หมดล่ะ ภาษาอังกฤษ
มันก็ประสบผลสำเร็จแล้ว
เอาพวกนี้ล่ะมีแต่ว่าส่งต่างมาหายังไม่หมด
ครับ
มากับฝรั่งก็ซื้อบ่ได้ยังไม่
ลิ้นเฮากับลิ้นเขาเนาะสิไปให้มันไปถืกอักขระคือเขามันก็บ่ถูก
เราไปเรียนที่ไหนเรา
บ้านทุ่งมนเราไปบ้านสะอาดบ้านทุ่งมนตัวเฒ่าว่าหั่น
เอาถุงมันกับผ้าเขียว
ฝรั่งมันนี่ไอ้ฝรั่งเนเธอร์แลนด์
มีคนมารับอยู่แล้วพวกนี้ เอาเดี๋ยวนี้มันฝรั่งมันท่านสมัยนี้ มันมีรถมีล่ามากมีคนมารับอยู่แล้วก็คือแต่ที่สมัยบ้านจานโอ้จะมีแต่
สมัยแต่กี้แม่น
แม่น
สมัยแต่กี้แม่นมีรถโทรศัพท์มันก็บ่มีโทรเอิ้นกัน
ตะกี้ว่าเราถามว่าบ้านจานแม่น
มาฮอดก็เฮ็ดโจโลคือเก่า
แต่ฝรั่งกับเมียเนี่ยได้แล้วเดี๋ยวนี้มันมีรถมีบ้านแล้ว
สมัยซุมื้อนี้มาฮอดสารคามเขาเจ้าก็โทรหากันล่ะ
มันบ่จอดปราบลาบเนาะ ที่ไปนอกเขาก็มีรถอยู่ดิ แต่ว่าเขาขี้ข้านคนมาหับ
รถทัวร์มาบ่ทัน รถทัวร์มาบ่ทันได้ฮอดพี่น้องมานั่งท่าล่ะ
เขาขี้ข้านมาหับ
วงการรถวินเลยสั่นคลอน
ตั้งนี่แหละ เขาวิ่งบนมือไปแรง เขาจะมาจ้างเขาเล่นเนาะ งานที่แต่คนมาจ้างเขาเล่น แต่เขามีธุระ อะไรอะไรสายเงา ผู้คนไปอยู่สนามบินลงแต่ละเครื่องมาเป็นร้อย มาคนไทยมันเป็นร้อยเป็นร้อยมาละที่เดียว
ฟ้าเมื่อจะโมงเลย
8 โมงไปกับกัน
จ้าว่าสิขอเมื่อนำพุ่นดอก
ไปก่อน
ว่าสิเมื่อนำพุ่นดอก
ว่าก็บอกเขาบอกแม่จะไหนไปตอนไหนผมก็ยากดิ นอกจากผมไปส่งคน เขาก็ได้ไปส่งคนหาอะไร ที่มันเป็นครับ8 โมงคนละ8 โมงกว่าก็ได้8 โมงกว่าจะน้อยก็ได้เพราะว่า
จ้า
คือสิเข้าภาวะปกติแล้วเนาะ
ปกติแล้วหมดแล้ว
สงกรานต์
ส่วนแล้วต่อสงกรานต์คนละ
รอสงกรานต์
เดี๋ยวนี้คนก็ไปที่มาปกติละ นี่แหละคือปกติ คนไม่ได้ติดต่อหมูไปไหนครับ กีฬาไม่ไปลูก คนมา เดียวละพ่อวันที่ เดี๋ยวมันหวงแรงข้าวเดียวตั้งดีๆ ที่บ้านไหนล่ะ บ้านหลวง ไป มานะ ไปเนี่ยรอ
ทางนี้รถวินอยู่ครับ พวกรถวิน มอไซค์วิน รถเก๋ง รถสามล้อ
ผมก็นั่งรถโดยสารเลย
รถทัวร์นครไชย รถยอดนิยมจังหวัด Roi Et เต็มทุกเที่ยว ขี่วินไป อยู่ที่ นี่ครับซุมรถวิน ประจำบขส.Roi Et กลางเว็นอยู่เบิดมื้อกลางคืนอยู่สอดแจ้ง
ก็คือ แล้วมันก็ได้เป็นหรอก
ครับสวัสดีครับ20คนกับ2ไลค์ครับ
อันตรายมันไปหยอกมันนี่มัน มันเขมิ้นมันแถวนั้น ต้องเกตทำบุญทำบุญเป็นเขมิ้น
มื้อเช้าจัดร้านใหม่ ย้ายหม้องถังน้ำแข็งอยู่
ต่อไปภาษานี่ก็คือผ่อนศูนย์พันไปเรื่อยๆเพราะว่า
คนบ่เว้ากันแม่นบ่
พอลูกมาเด็กน้อย เขาบอกให้ว่าเขมรเรียนยาก
อืม
ต่อยเด็กน้อยคือเกิดมาให้ว่าไทย
เขมรนี่บ่สอนเลยล่ะติ
ว่าแต่ภาษาไทย
อยู่บ้านใดคือรู้จักครับ
นะ แต่มันก็สิรู้ภาษามันรู้อยู่แต่มันบ่เว้าภาษาพ่อภาษาแม่ต่อไปคนเฒ่าคนแก่ตายหมดแล้ว
คนที่ซา เห็นแต่ลูกค้ามากินกาแฟนำอยู่นี่เว้า
บ่มีเลยล่ะติ
มัน
ว่านครไชยแอร์เย็นแรง
มีแต่มันบ่เว้า
คุณที่ซาอยู่บ้านใดครับ
ทุกมื้อมันบ่ค่อยเว้ากันดอก มีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่นี่แหละที่เว้าเขมร แต่พวกวัยรุ่นมันเว้าแต่ไทย ครูเขาก็สอนว่าเว้าไทยมันเว้าเขมรมันสอนภาษาเนี่ย เรียนยาก ให้มัน มามันบอก คนมันบ่เว้าเลย มันรู้อยู่ พ่อแม่เว้าหยังมันบอกเป็นหมดแต่มันบ่เว้า อำเภอท่าตูมนี่แม่น100%อยู่หันเป็นตลาด
คอนถมคือฟังผมรู้เรื่องคือได้นั่งรถนครไชยครับ
แม่นเจ้าหลัง
อืม โอ้ แสดงมันเป็นมาตรฐานของนครไชยเลยครับ
แม่น
สายหนองคายก็แอร์เย็นสาย Roi Et เราเขาเจ้าก็ว่าแอร์เย็น
เขาปรับคือกันหมด ผมฟังเขาสัมภาษณ์ผู้จัดการไง ออกทีวี ตัวการไปตัวกับการบินเลย ไปเทียบเป็นบอลลงรถมากนางบอยยืนฝ่าย นางบริการ สั่น สั่นประทัน
เดี๋ยวผมสิบอกเขาเจ้าให้ครับ <laughs> แอร์เย็นแรงผ้าห่มบางว่าซั่น
อืม
ลูกค้าลูกค้าตี ลูกค้าตำหนินครไชย
อืม
<laughs> แสดงว่าผ้าห่มนครไชยต้องเพิ่มหนาขึ้น
มันต้องเพิ่ม
เพิ่มความหนา
ความหนา
แอร์หนาวแรง
เขายัง
กาแฟเอาแบบชงหรือแบบซองครับ
ที่นี่ปะ ตรงช่อง
เอากาแฟชงให้เลาแหน่เจ้า
เอาปลาโกก็ได้เดียวจานเดียวสองจานเดียวหนึ่ง พอดีเลยคู่กัน กินปูกาแฟเลย
นั่งกินนี่เนาะครับ
นั่งกินนี่คือใส่แก้วก็ได้อ๋อจานเดียว
เอาใส่ตู้เย็นแล้วก็ได้10 บาทมั้งครับ
ปลาต้องโต
คู่กันเลยปลาโกกับกาแฟ
มีขึ้นขนมขึ้น
ลูกค้าที่มาใช้บริการร้านผมเขาก็ว่าแนวนั้นครับ ว่านครไชยบริการดี
นี่มันเนาะ
ยอดขายตั๋วเขาเลยขายดีกว่าหมู่
อันนี้ขึ้นนี่อันนี้ย่างนี่
ไม่ได้แบงค์บัตร
ฮะ
เราอยากแบ่งเราอยาก
แรงบ่ติเอาชิ้นละ10 บาทก็ได้เนาะเอาจักชิ้นสอง เอาอันนี้คืออันนี้แหละอันนี้ใส่ อันนี้เนาะ
พู้นล่ะครับบัดทีนี้ก็ช่วง 8 โมง 8 โมงครึ่งจั่งสิเริ่มไล่อีกเที่ยหนึ่งมีผู้โดยสารก่อน ตอนนี้มีแต่เก้าอี้เปล่า บ่มีแนวเบิ่ง
20 30 45 บาท
อย่างขี้ร้ายมีคนเบิ่งก็ยังได้มีคนย่างผ่านหน้ากล้องหลุดๆหลายๆให้กันเบิ่งอยู่ สภาพบรรยากาศ ความเป็นจริง ระบบขนส่งผู้โดยสาร ก็คือตาเห็นนี่แหละครับ
กันนะแก้วว่าแม่นแก้วหัวบ่มาใส่ไม้กันน่ะ แก้วนี่เสียมาเทไม้กันน่ะไม่ใช่ ไม่ถูกนะ
ผมบ่เคยนั่งรถทัวร์มานี่ตั้งแต่ปี 40 ครับ เลยบ่รู้ว่าบริษัทใดบริการดี แต่ว่ารู้จากปากลูกค้ามา นั่งกินกาแฟอยู่ร้านถามเขาเจ้า เขาเจ้าก็ว่านครชัยดีกว่าหมู่ ว่างทุกที่มีผู้จองบ่น้อบาดที่นั่งว่าง แปนเอิดเติด เหลือแต่แม่ค้ากับพ่อค้าบัด
แม่กาแฟ ไอ้กาแฟได้
เอาส่งหรือซองครับ
เอายังก็ได้
เอาหยังก็ได้
พ่อใหญ่มึงซื้อหยังกิน ซื้อขนมปัง
แม่น เจ้าก็นำไปกินนำเลาก็ได้ตั่ว
ฮะ
เจ้าก็นำไปกินนำเลาก็ได้ตั่วยังบ่ได้ซื้อ
บ่ เราก็ จงไว้ให้เพิ่นกินนำคือเก่า
ของนอน ไว้กับพี่ เรื่องเดียว
ไปบ้านหลังนั้นไปกินหยังคือบ่มาบ้านหลังนั้น บ้านหลังนั้น
โอ้
บ่
ไปส่ง
ไปส่งหลานไปโรงเรียนก่อนบ่จั่งสิมา ลูกชายเพิ่นบ่อยู่
เดี๋ยวเราก็มาดอก
อ่านเพราะว่าบ้านหลังนี้มาแตเช้าเนาะบ้านหลังนั้นมันมาสวย
บ้านหลังนั้นเรายาก ยากร้าน ตัวเดือนต้นนึง โต10 บาท
ไปใส่กาแฟช้อนเดียวนึง
เรียนมาเรียนมา
ครับสวัสดีครับคุณกินไปตามใจสันครับ ให้เบิ่งความว่างเปล่า <laughs> ของบขส.พู้นล่ะครับอีก7 โมง8 โมง สิเริ่มมีคนอีกเทื่อหนึ่ง ผมก็สิเริ่มมีความหวังอีกเทื่อหนึ่ง ตอนนี้เบิดหวังแล้วเขาเจ้าเมียเรือนเมียซานเบิดล่ะ ผู้จัดการร้านผมก็เริ่มนับเงินเริ่มเช็กรายได้แล้ว เลาไปเปิดร้านเสริมสวยต่อ ผมก็อยู่เฝ้าห่อขนมต่อไป คิมมี่สวัสดีครับบขส.Roi Et เด้อครับ บ่ต้องย้านมันแออัดโล่งเสมอ <laughs> ว่างทั้งวัน บ่ต้องย้านว่าบขส.ข้อยมันสิแออัด
เป็นเงินเลยค่าน้ำก่อน ไปอยู่บ้าน มาวันที่2เนาะ
ด้านหลังก็โล่งคือกัน วินรถตู้ Roi Et ดอนตาล คนมุก คนมุกที่มาจากกรุงเทพฯมาต่อรถอยู่ Roi Et มีรถตู้ Roi Et มุกดาหารดอนตาลครับขอบคุณ3คน3ไหลครับ นี่ละห่อขนมที่ผมนั่งเฝ้าแต่ละมื้อ นี่แหละครับเวียกของผม อยู่บขส.Roi Et บขส.จังหวัด Roi Et ไข่ลวกฮ้อนๆกาแฟฮ้อนๆครับ ปาท่องโก๋เบิดแล้ว ยังตั้งแต่ไข่ลวก แล้วก็สิมีขนมปัง มีแซนด์วิชยาดาแซนด์วิชเฮ็ดเองครับ
ไอ้คันสมมุติว่าเขามาเจ้าต้องถามเอาอันของแถมเด้อ ของแถมนี่มันสิเป็น8 ขวด น้ำอย่าลืมนะน้ำทั้งหมดสิเป็น50เป็น50แพ็คใช่ปะ
ครับสวัสดีครับคุณเอ็มครับ
เออเด้อ
ที่แวะมายามส่องผม
36 36บวก15มันสิเป็น51แพ็คเด้อน้ำ51แพ็คอันซุมนี่สามลังอย่างละสีสีส้มสีเขียวสีเหลืองบัดนี้ของแถมนี่6 ขวดเคลียร์คนมาก่อนว่าหั่นเออ
สี่คนสี่ไหล อยู่โตเสมอโต
บอกได้ยินบ่ล่ะก็ไลฟ์สดไลฟ์สดอยู่หั่นน้ำ51แพ็ค
เดี๋ยวครับขออนุญาตจบไลฟ์ก่อนเด้อครับ สวัสดีครับขอบคุณทุกคนที่แวะเวียนมายามครับ ผมสิขออนุญาตจบไลฟ์ ล้างถ้วยกาแฟต่อก่อนครับ เฮ็ดเวียกเสริมผู้จัดการล้างกาแฟล้างถ้วยกาแฟครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ